<sighs> คนดูคือผมไม่อยากเอามาพูดเรื่องนี้เลยก็คือ คือแบบ คอมผมพังครับดู <laughs> เห็นทุกคนเห็นปะที่ผมโพสต์ชุมชนอะ คือคอมกูพังไง เอาเป็นว่าผมใช้คอมไม่ถึงเดือนนะครับคอมพังนะผมเป็นเกมอะไรที่โคตรดีเลยสัตว์เหี้ย อ่ะสำหรับใครไม่รู้ว่าคอมพังครับ คอมพังเพราะอะไรไปดูกันเลยปะ มึงดูนี่สิ นี่คือจำนวน เอ่อ พื้นที่ของกู ซึ่งทำไมคนถามว่าเฮ้ยพี่พื้นที่แค่นี้ทำไมมันถึงว่าคอมพังเลยเหรอ มึงดูนี่อ่ะพวกมึง พวกมึงดูกูการเข้าระบบกูดูดิ ขนาดเลื่อนยังหน่วงเลยอ่ะ แล้วดูตอนเข้าเกมนะ ผมจะลองเข้าเกม G เ สองดูอ่ะ ดูนะ ดู ดู ไอ้เหี้ยแหลกดู โอ้โห ดูดูมึงดู มึงดูให้เต็มลูกตาพวกมึง นี่ดู โห ดู คือ คือเอาเป็นว่ามาเล่นเฮียอะไรไม่ได้เลยนะครับผมคือ เอาเป็นว่ารอกูแก้อันนี้ได้เสร็จก่อน ซึ่งผมได้ลองลบพวก ไฟล์พวกพวกไฟล์ขยะมาแล้วแหละ แต่ว่า คือลบไปมันก็มาเพิ่มตรงเนี้ยทำไมกูลบแล้วมันยิ่งเพิ่มไม่เข้าใจวะ เออรอผมแก้ไอ้เหี้ยนี่เสร็จก่อนแล้วกันนะนี่คือเหตุผลที่กูคอมพังนะ ใช้ไปถึงเดือนคอมกูพังแล้วนะผมนะ ว้าว Amazing ซึ่งทุกคนดูนะว่าผม ลบพวกไฟล์พวกเนี้ยไฟล์วิดีโอที่ไม่ลบเนี่ย พวกเนี้ยลบหมดเลย คือพอลบทุกอย่างใช่ไหม มันก็มาลงที่ไดซีกู แล้วมันเอาออกไม่ได้ไอ้เหี้ยคือ งง หรือผมทำไม่เป็นหรืออะไร ไม่รู้นะครับผม ท้ออ่ะ นั่นแหละคือสาเหตุที่คอมกูพังอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วจนกว่ากูจะหาวิธีแก้พวกมึงโดนกูอัดในคลิปในมือถือแบบยาวๆแน่ๆเลย <laughs> เอาเป็นว่าอันนี้คอมพังเลยครับ ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยดู YouTube กูยังแหลกเลยนะครับผมคือกูทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้นะจนกว่าจะหาวิธีแก้ได้พวกมึงก็โดนกูอัดในมือถือไปสักสักสัก สักหน่อยแล้วกันเออไม่ว่าจนกว่าจะหาวิธีแก้ได้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันไว้เจอกัน โอเคระหว่างนี้ผมจะอัดคลิปในมือถือนะครับผมตามที่ผมโพสต์ชุมชนไปเลยนะ โอเค ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย คอมกูพังแล้ว